กล้วยกล้วยสวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมนะครับกล้วยกล้วยวันนี้เนี่ยก็ที่ผมไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ก็เพราะว่าเดี๋ยวนี่เลยนะมันเป็นอัปเดตฮาโลวีนนะ ผมเนี่ยได้ไป เล่นนอกรอบมานะไปฟาร์มมาแล้วผมเติมพรีเมียมด้วยไง แล้วผมเนี่ยนี่ผมเนี่ยจะมารีวิว upgrade titan reaper นะฮะ แต่ว่า บังเอิญนะก็คือ ผมอ่ะ พอระหว่างผมเล่นอยู่อ่ะ ผมเนี่ยเผลอไปสุ่มตัว แล้วผมเนี่ยได้เจ้าตัวนี้มาทุกคน ตัวนี้นี่ ผมไปสุ่มกล่องนี้มาทุกคนผมแล้วผมก็ไปสุ่มมาเนี่ยผมได้ตัวนี้นะทุกคน headless camera man คอสมิก คือตอนคือแบบผมโชคดีมากๆเลยอ่ะ โอ้โห แล้วคือตอนนี้ผมเนี่ยได้ไปสุ่ม buff ล่วงหน้าเป็น buff assassin นะ แล้วก็ เดี๋ยวมาเอา titan reaper เลยมามามา ผมก็เลยกะว่าผมจะรีวิวทั้งสองตัวเลยนะ ในคลิปเดียวนะทุกคน เออ เดี๋ยวผมไปสุ่ม buff ให้อัปเกรด Reaper ก่อนนะ เฮ้ย Prime 3นี้ก็สวยครับ เป็นbuff สุ่มที่ผมเนี่ยอยากได้มานานละ ผมอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้ เขาบอกว่ามันจะเพิ่ม buff damage แล้วก็ speed นะ เออ แล้วก็เดี๋ยวนี่ทั้งสองตัวผมจะเอาไปรีวิวในโหมด insane กันนะทุกคน เอาตัวนี้ออกอะใส่อันนี้เข้าไป โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะ Let's go เดี๋ยวเราเลือกโหมด insane นะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ฟาร์มเงินไปก่อนนะ พอฟาร์มเสร็จแล้วนะ น่าจะได้เต็มที่แล้วแหละ เดี๋ยวเรามาลองวางอัปเกรดให้ Reaper เลยดีกว่านะ วางตรงนี้แล้วกัน อ่ะ โอ้ยโหแอนิเมชันอย่างเท่มี skill ด้วย อะไรเนี่ย หัวกะโหลก skill โอ้อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก <laughs> เออ เอาดีเอาดีเอาดีดี skill มันก็คือมันจะเก็บกระโหลกออกมา มันจะคือถ้ามันฆ่าได้ตัวหนึ่งมันจะเก็บกระโหลกมานะ แล้วก็ ถ้าเรากดใช้ skill เนี่ย มันจะปล่อยกระโหลก ออกมานะเป็น damage ของมัน อ๋อ สมมุติว่าถ้ามันฆ่าได้ประมาณ6หรือว่า50ตัวเนี่ย แล้วมันใช้ skill กระโหลกเนี่ย มันจะสามารถปล่อยกระโหลกได้ทำ damage หนึ่งเท่าตัวของมันนะ นั่นแหละเออ แล้วก็ อ๋อ คือถ้าปล่อยออกมาทั้งหมด50กระโหลกเนี่ย ก็จะออกมาเป็น damage คูณ10เลยนะ แล้วก็เป็น damage รอบวงด้วย อย่างโหดเลย แล้วก็อันนี้นี่ passive ก็คือเก็บกระโหลกนะ ก็คือถ้าเก็บกระโหลกได้เยอะเท่าไหนก็จะโหดขึ้นเท่านั้นนะ โคตรตึงแล้วก็แอนิเมชันอย่างเท่อะ มาถึงตาคอสมิกบ้างนะ นี่ อย่างเท่อะ headless camera man โอ้มีถือหัวตัวเองด้วย เอาแล้วขวานอ่ะ โอ้ขวานเล็กจังเลย เดี๋ยวให้มาอัปเกรดอัปเกรดนะ อัปเกรดต่อไป เดี๋ยวอัปเกรดก่อน อัปเกรดให้ตันไปเลยเขาก็รู้หมดแล้วมั้งว่ามันต้องอัปเกรดแค่ไหนถึงจะได้อ่ะมาดูเลยดีกว่า มี skill ด้วยแฮะต้องเวล6ถึงจะปลดล็อกได้ มันคือ skill อะไรเนี่ย เดี๋ยว ถ้า เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเก็บเวลนะ เดี๋ยวผมมาถ้าได้ skill เสร็จอะ แต่โอ้ยแอนิเมชันอย่างเท่อะ เท่เท่าได้ upgrade Reaper เลยอะ อุ้ยโคตรเท่ แต่ว่าผมเห็น stat มัน เห็น damage มันน้อยนะแล้วก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่ ก็มันอาจจะตึงที่ skill เลยนะทุกคน นั่นแหละนะทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้ผมใช้ skill ใส่บอสไป ทุกคนดูเลือดบอสดิ โอ้โห ไหลแบบ โอ้โห อย่างเยอะอะทุกคนดู อุ้ย บอสจะตายแล้วเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว skill Reaper มันโกงจังเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย จะตายแล้วเนี่ย เฮ้ย โกงเกิน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย skill Reaper ยังโหด มันจะปล่อยลูกแก้วออกมาใหญ่ๆนะลูกแก้วใหญ่ๆ แล้วมันก็จะทิ้งกระโหลกเลยไม่รู้นี่นี่ท่าอย่างเท่เลยเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวไปรอเอา skill ของ เจ้าอัพเอ้ยไม่ใช่ดิเจ้า Headless Camera นะทุกคน ตอนนี้ skill ของเราเนี่ยได้แล้วนะทุกคน นี่เป็น skill ของ Headless Camera นะเรา เดี๋ยวรอใช้ตอนสัก wave สักประมาณ wave 40 41นี่แหละนะทุกคนนะ รอสักแป๊บหนึ่งนะ รอสักแป๊บหนึ่ง กดใช้เลยดีไหมทุกคน เอ้ยยังไม่ใช้ดีกว่ายังไม่ใช้ดีกว่า เดี๋ยวรอ wave 41 เดี๋ยวใช้แหละ มาดูเลย เดี๋ยวผมจะกดใช้ skill wave 41 นะ มาละ ผมกดใช้ละ คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ทำไมไม่เห็นมีเอฟเฟกต์อะไรเลยอ่ะ เอ้าทุกคนผมงง skill มันคืออะไรอ่ะ เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย คอสมิกอะไรเนี่ย เออเออผมไม่รู้นะ อะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เอ้า อะไรวะ เออช่างมันนะ ถ้าทุกคนรู้ skill มันทำอะไรได้ก็ช่วยบอกผมในคอมเมนต์ด้วยนะทุกคน บอสมาละ กดใช้ skill titan reaper นี่ดู ลดเลือดแบบพรวนพ่าน โอ้โห ไหลเป็นสายน้ำเนี่ยดูทุกคน เลือดไหล โอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งทาง จะตายแล้วเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย GG easy